เปลี่ยนความคิดให้เป็นนวัตกรรมมีส่วนสำคัญอยู่ 3 อย่างครับ 1 ก็คือ mindset 2 tool set 3 skill set mindset เนี่ยต้องยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าคนเราไปต่างจังหวัด ถ้าเราไม่มีอะไรเลยนะไปตัวเปล่าๆ ไม่รู้อะไรเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราก็จะไม่รู้ทิศทางว่าจะไปทางไหนหนึ่งอย่างเช่นไปอุดร อุดรอยู่ตรงไหน เราต้องผ่านทางไหนบ้าง อันนี้เราไม่รู้เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องมีคือมี mindset ครับ mindset เนี่ยเปรียบเสมือนกับระบบนำทางให้เราว่าเป้าหมายเราอยู่ตรงนั้นนะเราจะได้ไปถูกว่าเป้าหมายของเราคือตรงไหน Tool set เปรียบเสมือนรถยนต์สำหรับในการให้เราช่วยให้เราไปถึงเป้าหมาย ได้ไวยิ่งขึ้น ส่วน Skill Set ก็คือเปรียบเสมือนกับการเราฝึกหัดขับรถยนต์ครับในการใช้เครื่องมือเพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายนั่นเอง เพราะฉะนั้นนวัตกรรม Innovation เนี่ยจะมีอยู่ 3 อย่างนี้นะเป็นส่วนช่วยในการทำ innovation นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือ mindset ครับ ถ้าเรากับทีมเรามี mindset ไม่ตรงกัน หรือไม่สามารถปลดล็อกให้ mindset ไปอยู่ในจุดเดียวกันได้เนี่ย การสร้างนวัตกรรมจะมีปัญหาทันที ความคิดของแต่ละคนเนี่ยนะมันจะมีอยู่ 4 โซนนะครับผมความคิดของคนเรานะ4โซนเนี่ยประกอบไปด้วย comfort zone โซนปลอดภัยก็คือปัจจุบันของเราเนี่ยแหละ เราก็จะทุกคนเนี่ยก็จะ 70%อยู่ใน comfort zone ครับ fear zone เมื่อเราก้าวไปอยู่ในจุดที่เราไม่รู้จัก หรือว่าเรากำลังจะไปรู้สิ่งใหม่ๆ เปลี่ยนที่ทำงานใหม่ ไปอยู่บ้านใหม่ ย้ายโรงเรียนใหม่นะเราจะเหมือนกับจุดอันตรายของเราแล้วว่า ถ้าเราสามารถก้าวผ่านเข้าไปใน fear zone ได้ เราก็จะเดินหน้าต่อไป แต่ถ้าเราก้าวไม่ผ่าน fear zone เราก็จะกลับมาอยู่ที่ comfort zone เหมือนเดิม อีกโซนหนึ่งคือโซน learning zone หรือโซนการเรียนรู้ ซึ่งเราจะต้องจำเป็นต้องก้าวจาก comfort zone มาที่ learning zone ให้ได้ครับ ผ่าน fear zone มาให้ได้ เพื่อเราจะได้มาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะแล้วก็ก้าวจาก learning zone เนี่ยเป็น growth zone คือเอาสิ่งที่เรียนรู้ไปพัฒนาต่อยอดให้ได้ครับนะเพราะนั้น comfort zone กับ fear zone เนี่ยถือว่าเป็น growth mindset อย่างหนึ่งนะครับผมนะเป็นการฝึกฝืนจากเรียนรู้สิ่งใหม่เราต้องก้าวจากการทำอะไรเดิมๆครับผมเข้าไปใน fear zone นะโซนอันตรายแล้วก็ไปที่ learning zone เพื่อให้เกิด growth zone นะเอาไปเรียนรู้ต่อยอดให้ได้เป็นการฝึกฝน ซึ่งถ้าเราฝึกฝนสิ่งนั้นได้แล้วเนี่ยเนื่องจากเราฝึกฝนจนชำนาญแล้ว เราก็จะก้าวไปอยู่ใน comfort zone ครับถ้าจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอีกเราก็ต้องก้าวออกมาจาก comfort zone ไป fear zone แล้วก็ learning zone อีกรอบหนึ่งนะนั่นคือการเรียนรู้ส่วนบุคคลนะครับผมนะพวกนี้เกี่ยวกับการเปลี่ยน mindset นะครับนะเพราะฉะนั้นกรอบความคิดเป็นอะไรที่เราจะต้องเปลี่ยนนะเราไปดูกันบ้างนะครับผมว่าอะไรที่เราเรียกว่า innovation innovation เนี่ยจะประกอบไปด้วย 3 อย่าง 1 คือ thing นะซึ่ง thing ก็คือคุณทำขึ้นใหม่ใช่ไหมนะเป็น research and development นะหรือว่าคุณต่อยอดจากของเดิม improvement ให้มันดีขึ้น 2 คือ new new คือเป็นสิ่งใหม่ แต่สิ่งใหม่นั้นน่ะมันมีหลายระดับครับ ซึ่ง British Standard 7000 ก็ได้แยก new เนี่ยออกเป็น 9 ระดับด้วยกัน ตั้งแต่ new สำหรับเราเองนะ new สำหรับตนเองนะ new สำหรับแผนก new สำหรับส่วน new สำหรับองค์กร new สำหรับตลาด new อุตสาหกรรม new ประเทศ new ภูมิภาค new ของโลกใบนี้คือของใหม่สำหรับโลกใบนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นการทำ innovation ต้องตอบให้ได้ก่อนครับ ว่าคุณใหม่สำหรับอะไร อีกอันนึงคือ value ครับ value คือคุณค่า จะเป็น innovation ไหมเนี่ยต้องดูว่าสิ่งที่ทำออกมามีคุณค่าหรือเปล่า ซึ่งคุณค่าจะประกอบไปด้วยอะไรหนึ่งก็คือเพิ่มผลประโยชน์นะ อาจจะเพิ่มราคาหรือเพิ่มลูกค้าเพิ่มอะไรก็แล้วแต่ เพิ่มคุณค่าทางจิตใจ ลดปัญหาลดความเจ็บปวด ลด pain point 3อย่างนี้ไม่ต้องเพิ่มหมดเลย อย่างใดอย่างหนึ่งก็โอเคอย่างเพราะฉะนั้นนะ innovation จะประกอบไปด้วย 3 ตัวนี้ thing new value ซึ่งถ้ามีแค่ thing กับ new นะมันจะเป็นสิ่งประดิษฐ์นะครับผมนะ thing คือทำออกมานะแล้วก็เป็นของใหม่ มันจะเรียกว่า invention คือสิ่งประดิษฐ์ครับ แต่ถ้าสิ่งประดิษฐ์เนี่ยสามารถเพิ่มคุณค่าได้เมื่อไหร่นะสิ่งนั้นจะเรียกว่า innovation ทันที แต่ถ้าเรามีแค่ความคิดและมีคุณค่า สิ่งนี้เขาเรียกว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งนี้เนี่ยอย่างเช่น พัดลมเนี่ยประดิษฐ์ขึ้นมาตอนแรกเนี่ยโอ้โหเย็นสบาย คนซื้อเต็มเลย ถือว่าเป็น innovation ครับผมเพิ่งประดิษฐ์ขึ้นมานะแต่พอเราใช้มาประมาณสักพอ 20 ปีผ่านไป มันถือว่าเป็นแค่สิ่งเป็นประโยชน์เท่านั้นนะก็คือมีแค่ thing กับ value แต่ไม่ใช่ใหม่นะไม่ new ซึ่งสิ่งที่เป็นประโยชน์เนี่ยถ้าทำให้มันใหม่ได้ต่อยอดมันขึ้นมานะทำให้มันกลายเป็นสิ่งใหม่ มันก็จะกลายเป็น innovation แต่ถ้าเรามีแค่ความใหม่คิดใหม่ๆนะแล้วก็มีคุณค่ามันก็คือการคิดริเริ่มครับ ซึ่งถ้าเอาความคิดริเริ่มนี่เอามาทำให้มันเกิดขึ้นจริง มันก็จะกลายเป็น innovation ครับนะพวกนี้คือสิ่งที่เรียกว่า innovation นะเพราะนั้นถ้าเป็นสิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นมา แต่ไม่มีใครเอาไปใช้เลย หรือว่าเราคิดกระบวนการทำงานขึ้นมากระบวนการหนึ่งแต่ไม่มีใครนำมันไปใช้ มันก็เป็นแค่สิ่งประดิษฐ์ครับ มันไม่ใช่ innovation เพราะนั้น innovation เนี่ยจะต้องทำขึ้นมาเป็นสิ่งใหม่ แล้วก็มีคุณค่าถึงจะเรียกว่า innovation นั่นแหละครับคือ innovation อย่างที่ผมบอกไปว่าสิ่งนี้มันก็คือเปลี่ยนความคิดให้เป็นนวัตกรรม ต้องมีในนวัตกรรม 3 อย่าง Think New Value นะผมก็ต้องขอลาทุกๆคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ